ปตท ยายโย่งกับหลานยุ่งตอนใช้ลมหุงข้าว
เออเงอเออเงย ยายครับทำอะไรครับ
อ๋อ กำลังขับมอเตอร์ไซค์เว้ย ก็เห็นอยู่เนี่ยถามทำไมวะ
สีหน้าดูหม่นหม่นเหมือนยายกังวลเรื่องอะไร
โอ้ยอ่านข่าวแล้วก็ตระหนกพลังงานของโลกกำลังจะหมดไป น้ำมันที่เคยมีอีกไม่กี่ปีมันจะเหือดหายเงี้ยเงี้ยเงี้ยพอถึงตอนนั้นละคงอยู่ยากโลกคงอยู่ลำบากขึ้นมากมาย
งั้นเราก็ต้องเลือกพลังงานทางเลือกเอามาใช้
นั่งงานทางเลือก
เพราะทางเลือกที่เยี่ยมยอดอาจเป็นทางรอดของเราได้
เฮ้ย มันมีอะไรมั่งที่เป็นพลังงานทดแทนได้อ่ะฮะ
มีน้ำมีแสงแดดมีอีกร้อยแปดน่าสนใจ
โอ้
มูลสัตว์ถึงฟางข้าวชานอ้อยนั้นเล่าก็เข้าข่าย ยิ่งลมยิ่งแจ่มวาวไว้หุงข้าวก็ยังได้
โอ้ยมันจริงหรือนี่ งั้นวันนี้ยายจะลองใช้แม่ใช้พัดลมหุงข้าว จัดเลยที่เล่าจะรออะไรไง จะรออะไร
ยายครับข้าวสุกยังผมหิวจังรอนานหลาย
ยายเองก็รออยู่ทนนิดไอ้หนูเดี๋ยวใช้ได้เอียกนานหน่อยไอ้หลานเจ้าใช้ลมหุงข้าวเองต้องเข้าใจ
ชาตินี้ไปก่อนนะคงสุขชาติหน้านะครับยายเอชา
เอชา
เอชา ชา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 
ชาชาชา
น้อยแม่
น้อยแม่
การใช้พลังงานทางเลือกอย่างพลังงานลมโดยเอาลมมาหุงข้าวแบบคุณยายเมื่อกี้มันไม่ถูกต้องนะครับวันนี้ออสการ์จะมาแนะนำพลังงานทางเลือกอย่างเช่นพลังงานลมให้ทุกคนได้รู้จักกันพลังงานลมที่ว่าก่อนจะเอามาเป็นพลังไฟฟ้าได้นั้น ต้องผ่านกังหันลมเพื่อแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าก่อน และนอกจากนี้ยังมีพลังงานอื่นๆจากถ่านหินหินน้ำมันทรายน้ำมันพลังงานนิวเคลียร์และอื่นๆอีกมากมาย
ในฉ่อยเดอะซีรีส์ตอนโหมลาง
ถ้ากับคุณอีทนี่ตีโปงลานี่หลับตาตีนี่ฟังได้หมดทุกเสียงนะเองลองตีดิข้าข้าจะพูด
เสียงเสียงเสียงอะไร
อีกครั้งดิ ชัดเลย
ชัดเออเสียงโดหรือเสียงเล
เสียงเหล็ก